ไทย พี บี เอส ติดตามการตรวจสอบโครงการก่อสร้างแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับ โครงการนี้เป็นการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ชาวบ้านร้องเรียนมาให้ตรวจสอบนะครับ หลังจากที่ผู้รับเหมาทิ้งงานครับ จุดแรกที่เข้าตรวจสอบครับ เป็นโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งทรุดนะครับ อยู่ริมแม่น้ำชี วัดใหม่สามัคคี ตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ จะเห็นว่ามีการ ปรับสภาพดินริมน้ำไปเล็กน้อยนะครับ ทั้งที่เริ่มดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ตามโครงการการก่อสร้างเขื่อนจุดนี้กำหนดระยะทางที่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรครับ ใช้งบกว่า ห้าสิบเก้า ล้านบาท มีการเบิกจ่ายไปแล้วเกือบ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ แต่ผ่านมา สี่ ปีก็ยังไม่มีความคืบหน้าครับ กับอีกโครงการหนึ่งครับ โครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำชีที่วัดลำชีศรีวนารามนะครับ อยู่ที่อำเภอฆ้องชัย แล้วก็บริเวณหน้าวัดใต้โพค้ำ เขตเทศบาลเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็มีสภาพไม่ต่างกันนะครับ เพราะผู้รับเหมาทิ้งงานครับ ที่ผ่านมาภาคประชาชนร้องเรียนว่าโครงการมีความล่าช้านะครับ แล้วก็มีการขยายสัญญาเรื่อยมาครับ โดยไม่ต้องเสียค่าปรับ จึงตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือไม่ โครงการเขื่อนป้องกันน้ำทั้ง สาม แห่งครับ เป็นส่วนหนึ่งจาก แปด โครงการของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ การตรวจสอบทั้ง แปด โครงการครับ เพราะว่าก่อสร้างไม่เสร็จตามกำหนดนะครับ ซึ่งต้องตรวจสอบว่าการเบิกเงิน เป็นเป็นการเบิกเงินตามงวดงานที่ผ่านมาใครเป็นคนลงนามอนุมัติ ทั้งที่สภาพจริงมีการก่อสร้างเพียงเล็กน้อยครับ หรือบางโครงการก็เบิกงบประมาณไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่ง ซึ่งจะเร่งรวบรวมข้อมูลนะครับ เพื่อสรุปว่ามีหน่วยงานใดจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ครับ
แจ้งให้ผู้รับจ้างคืนเงินที่ระเบียบให้เบิกล่วงหน้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกโครงการซึ่งผู้รับจ้างก็คืนตามนั้นเพราะมันเป็นกฎหมายไม่มีใครที่จะไอ้นั่นได้ที่จะหลีกเลี่ยงได้นะประการที่หนึ่งคือคืนเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกโครงการนะครับรวมถึงโครงการนี้ด้วยประเด็นที่สองในระเบียบนะครับที่จังหวัดได้ประสานกับกรมโยธาธิการก็คือในเรื่องของหลักประกันสัญญา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภาคราชการก็ต้องริบนะครับ
ด้านจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่าหลังเกิดปัญหาได้ยกเลิกสัญญาจ้างทั้ง แปด โครงการ พร้อมเรียกเงินค่างวดล่วงหน้าร้อยละสิบห้า ริบเงินประกันร้อยละห้า หลังจากนี้จะต้องหาผู้รับจ้างรายใหม่ แต่ว่าขนาดของโครงการอาจจะเล็กลง เพราะว่างบประมาณมีจำกัดค่ะ
และติดตามสอบสวนว่า ว่ากระบวนการในการควบคุมงานเนี่ย นะครับควบคุมงานอย่างไร ความถี่ห่างของผู้ควบคุมงาน นะครับผมได้ได้เรียนในที่ประชุมว่า กรมโยธามีจุดอ่อน ก่อสร้างไม่ยอมบอกท้องถิ่น นะครับช่างโยธาควบคุมงานไม่กี่คน บางคนมาไม่ถึงด้วยซ้ำไม่ถึงหน้างานซ้ำนะครับโทรสั่งการทางตรงนั้นเป็นเรื่องงานนี้เป็นเรื่องของเทคนิค ความเชี่ยวชาญพิเศษอันผู้รับจ้างไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูถูกผู้รับจ้างต้องมีความเชี่ยวชาญพิเศษ
สำหรับโครงการแก้ปัญหาน้ำท่วมและตลิ่งพังจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง แปด โครงการครับมีมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะครับมีการเบิกจ่ายเงินงวดงานร้อยละสิบห้าไปแล้วกว่า สองร้อย ล้านบาทและเมื่อตรวจสอบพบว่าผู้รับจ้างเป็นบริษัทเอกชนสองรายที่เป็นคู่สัญญากับกรมโยธาธิการและผังเมืองครับ